ฮัลโหลน้องเลิกเหียนแล้ววะโดยเลิกแล้วมื่อนีนน้องบ่มีเหียนน้องอยู่น้ำมูไอ้มีอย่างบอกอ๋อไอไว้สิไปหานะบ่มาก็ได้มื่อนีนน้องขาวเวียกนะเมื่อหน้าเดอ้ออ,อ,ออ๋ออ๋อโอเคโอเคแหน่นลงนก,กบ่าวไนดะ้แ่น อแสบเมให้เบิงแน่ดงกุศโอน่ะก็ว่าเอาให้เบิงดิดูเออไ,ไม่น่าสิพามาหาสุดยอดมันก็ว่าจะนี่ตลอดเลยเอาเหี่ยเบิงอีกเทธอเออเราขาวแยกเดย์เมื่อไหร่ระหว่างสิพามงะก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยสูนน่สตะมนสมสีอุ้ยอีหา่าแมหกูบ,บอกแล้วบนตังห้องกูซอนี่กูเปลี่ยนซื้อใหม่<อ>แล้วขอโทษสีลินจีเนี่ยมึงจือไปแล้ยสีลินจีเนาะตะมนเนาะโดยลินจีกับลินจีเออสู่เหี้ยบมนีนะกูรู้เรื่องเลยจักอาจารย์สอนอย่าง เออกู็แคอกันเด้จักอาจารย์สอนยังกับกูจักนอนอยากนอนนะอู้หูไปถึงเห็นทูบ่าวขนาดเนาะจะว่าไปนะมือคือกูไปตื้อตื้อทำทูบ่าวมาเด็กนะอู้ยกระลีจ่ะเออสุซามซีเปิดแต่ได้สุป๊อทูบ่าวนะโคตรแจมเลยพอมากไปคิดเห็นภาพเเลยไปไปปะเออไปไปไปนาะตะมน้อสุอย่าลืมได้อาจารย์ให้บทรายงานที่หน้าส่งโอ้ยมไมสิย่านนี่ก่อนนักเรียนเก่งกัอยู่นี่แล้ว ก็ซอยโมซอยครูเด oh, ีดูหันกูอีกล่ะเนี่ยก็โอ้ยเอานะเห็นว่าเก่งกันเลยไปไปไปสู่ไปบุรินไป กับปีซี oh, <okay. S 2> ่แหละนิ่งเดียวกับจบมันจบไปกับซื้อืมน้องละตีโอ้ยบ่วเรื่มหรอก็มีแต่น้องคนเดียวนี่แหละ <laughs> <laughs> มันเบื่ออายเหรอว่าแต่ถามโอ้โหแล้วันังจาจบไปหาเลขาก็ไปเห็นคุณที่ก่อนเหตุการณ์แบกับเพียนใจหันแล้วโอ้ยบ่มดี oh, wait, อมดอก <laughs> ขึ้นนี่นะไปลิ้นนะมวนแดงก็ว่าได้ผูว่านะป๊อมมันลายมันโลก็ชิบแด้นี่นีชิบแดตงตะมนบุไปน่ะว่าเนเลยจะนี้เนี่ยแฟนเนี่ม่อยากไปนะมูเออตะมนมูมีรถกลับเนี่ยให้กูไปส่งบอเออให้กูไปส่งก็ได้นี่เนะบอเป็นอย่างเขาบอกบอกแฟนเขามาหับแล้วอุ้ยพอดีเลยถ้าเบิ่งแฟนตะมุนไปไปไปอุ้ยคือว่าได้มีแฟนโล่แล้วอยากให้หมู่เบิ้งเนาะบอเป็นอย่างไปไป กลับกันเด้อแฟนกูมาฮับละนี่วะแฟนมึงรอเนาะสมเพอแล้วบุญยาเอามาแนะนำให้มงหูวจักวา้าแหละ <c oughs> ขุนศึกก็จ้ขอโทษเด้อที่มาซะม่เป็นอย่างเขากข็มูกระหายนังนะมูเัาเด้อปุณิสุรินจีหูนิสุคิมยินดีที่ได้หูวจักเด้อพอชื่อน,นี่เด้อกลับกันเด้อบ๊ายบาย อจักหน่อยกูคิดว่าสิเหลือที่ว่าตายผิดหวังสำหรับกูบรรนอกกับบรรนอกเบิ่งตกระเป๋ามันใสคือบรรนอกเองค่หมุกกระหังห้างตามนเบิ่งสีหน้ามูน้องคือสิบวมักอายเนาะโอ้ยบูมีอยังดอกคิดหลายเขาเจ้าก็เป็นแบบนี้แหละไป๊ปเมื่อไปเมื่อ เฮ้ยมึงยีนั่นงามเด้ยยีไรแต่มนเฮียนพาเข้านะแฟนเรามาหับบ้านเหรอเอ้ยนั่นเลยแม่งแฟนโคตรแย่หลยโอ้คุกบารเล่านะหักอยู่ไหนไป zoom กับลางหน่อยโอ้พอมาแล้วสียดายของเมียนมาเตียวหนูเต็งตัวก็คืสื่อเลย เออกูก็ว่าไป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 เฮ้ยอันแฟนอีมอนน่ะหน้าตางขี้ลายขี้ลายเบิ่งดูเห็ดอย่างกระซือกระซือไปเยอะเออก็ว่าเด้อีมอนน่ะมันคนบังงามน่ะแฟนมันตายขี้ลายขี้ลายนะเบิ่งส่งคือจะหุกขาดมาแต่บันโลกอีมอนฮานี่การใส่ความงามมัเป็นประโยชน์จัง่อยทำงามขึ้นมาเนี่ย ไอ้กเกจีนคนน่ะจ๊กูมีแฟนด้วยช่ามันเะคนเรามักบคือกันได้มันมักมันมันเฮ้ยอันแฟนมุนน่ะหน้าตาเก๋ไเบื่มรู้เห็นอย่างกับสือส่อไปดไปหามไปดุนใช่ป่ะ อ e ja mm hmm. no, nah, ah, no> ุ้ยิมกินเบียร์มาทีซสามแก้วอลไนี่นะตานี้สุิยังเห็นแฟนผู้มาว่ะบ่เพื่อนเลยป็นบ้มาเลยบ่เดี๋ยวที่แบบนี้แหละี่ไหมุนนี่ดู กลุ่มมาและกับกระที้ปันนี้แหละ ก็มีอย่างเขาเลิกกันซะเป็นอย่างไอ้หมดหักน้องแล้วต่อไปผมต้องมายุ่งกับไอ้อีกเด้อที่พายมาบูหักกันเลยวะมันโดนทางง่าย่าง,งคุณหวา